สวัสดีครับ ครับวันนี้จะพามา ดูพามาชม แล้วก็พามารู้นะครับ ผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ใครๆหลายคนก็ได้ทาน ได้ชิมได้กิน กินแล้วก็ อ่ามันเกิดความหวานฉ่ำ เย็นดีนะฮะมันเหมือนกับเจลลี่นะฮะ ผลไม้ชนิดนั้นก็คือขนุน ขนุน นะครับ เป็นผลไม้ที่ ถ้าจะพูดตรงๆว่ามันกินได้ มันมีประโยชน์ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่ต้นเป็นต้นไปนะทั้งทั้งต้นทั้งใบทั้ง อืมถ้าไปสายสารเรียกว่าหำหำทั้งหำหำกินได้หอดหำมันนะ หำบักมี่นะครับ ครับก็ จะพามาชมนะจะพามาดูนะครับว่าคุณประโยชน์ของเขามันมีมากขนาดไหน ต้องยอมรับนะครับว่าขนุนต้นขนุนเนี่ยมันเป็น ผลไม้ที่ นะครับว่าเป็นผลไม้หน้าร้อนนะ นะครับเป็นผลไม้หน้าร้อน แล้วก็มันมีคุณประโยชน์เยอะมากๆเลยนะครับ เอ่อมีคุณประโยชน์มากเลยนะฮะสำหรับสำหรับขนุนนะฮะ สมุนขนุนนี่เป็นไม้ เนื้อไม้ของเขานี่ใช้ใช้ทำเห็นเขาทำเป็น ถ้าต้นแก่ๆนะ ต้นแก่ๆต้นใหญ่ๆนะฮะต้นขนุนนี่เป็นไม้ที่ราคาแพงมากเลยนะ เออไม่รู้เป็นยังไงนะยิ่งยิ่งเป็นขนุนที่ยืนต้นตายเนี่ยโอ้โหราคาจะแพงมากๆเลยนะครับ เออ ราคาจะแพงมากเลยนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำเขาจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะไปทำเป็นเครื่องรางของขลังหรือว่าเขาจะไปทำแต่ส่วนมากก็เห็นเขาไปทำ ไปทำพวกอ่า พวกพินพวกซอนะ พวกพินอะไรพวกนี้เนาะอืม นี่นะฮะขนุนพวกนี้ใหญ่ครับผมใหญ่มากๆเลยนะฮะ เออปีที่แล้วก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะฮะ ปีที่แล้วก็ไม่ ขนุนต้นนี้ปีที่แล้วแทบจะไม่ไม่มีเลยไม่เหลือเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเอ่อไม่ได้ทำเราไม่ได้ทำเสาให้เขาเนาะเราไม่ได้พรุนนิ่งเราไม่ได้ไป ตัดแต่งกิ่งให้เขาแล้วทีนี้พอเขาสุกออกมาก็ ไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนพวกอะไรก็มากินแล้วก็มันมัน มันไม่เหลือ มันไม่น่ามันไม่สุกนะฮะมันไม่สุก แล้วก็หล่นทิ้งกันนะฮะเน่าเน่าไปเรายังไม่ได้กินเลยแล้วก็เน่าไปแล้วนะฮะ ฉะนั้นแล้ว อ่า ปีนี้อ่าหลังจากที่เราทำสาวนะหลังจากที่เราทำสาวแล้วดูนะฮะดูลูกมีแต่ลูกใหญ่ๆโตๆนะฮะ อ่ามีแต่ลูกใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลย เอาละนะครับผมเดี๋ยวจะมาดูเดี๋ยวจะมาบอกสรรพคุณของ ขนุนนะฮะจะมาบอกสรรพคุณของขนุน ผลไม้ที่ใครๆก็ชอบนะมันหวานฉ่ำนะถ้ามันผลสุกมันหวานผลไม่สุกก็โอ้อร่อยเหมือนกันนะฮะเอาไปทำอ่าทำซุปนะต้มดีๆแล้วก็ทำซุปนะฮะ เออนี่นะครับผม เอาไปต้มทำซุปเขาเรียกว่าซุปหมักมี่นะฮะ นะครับขนุนนี่ ไม่ว่าจะเป็น พวก ใบนะใบอ่อนนะเขารับประทานเป็น รับประทานใบสดเนี่ยคือได้สมัยเด็กๆสมัยแต่ก่อนนี่ ใบขนุนเนาะใบขนุนเขาไปทำจิ้มแจ่วจิ้มน้ำปลานะเออกินสดๆก็ได้นะครับผมใบขนุนนะ ผลอ่อน ใช้ประกอบอาหารพวก อ่า เอามาซุปเนาะนี่นี่อย่างพวกนี่นี่เนี่ยอย่างอย่างลูกอย่างลูกเล็กๆเนี่ยเนาะ อ่าเขามาทำเป็นอาหารทำซุปนะมาซุปแล้วก็กินดิบก็ได้นะขนุนเนี่ยกินดิบก็อร่อยเหมือนกันนะครับผมแล้วก็พวก อ่าเมล็ดนะเมล็ดก็จะ เมล็ดนำไปต้มสุกกินช่วยบำรุงน้ำนมในสตรีกำลัง ในสตรีหลังคลอดนะเออเมล็ดขนุนนะเออก็เพิ่งรู้นะครับเพราะว่าเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมล็ดขนุนเขา เออมันจะมีประโยชน์ขนาดนี้เขาไป เอาไปต้มนะเอาไปต้มแล้วก็มันจะช่วยบำรุงบำรุงน้ำนมเนาะให้กับสตรีนะฮะหลังคลอดเออก็ดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็ ผลสุกเนี่ยมีกลิ่นหอมนะ มีกลิ่นหอมเนื้อด้านในมีสีเหลืองนะนำมาทานหรือทำเป็น ผสมกับขนมหวานนะเออเราก็เห็นเวลาบางครั้งเราไปซื้อไอติมไอเติมอะไรเนาะเขาจะเอาผลขนุนนะเอาขนุนไปไปหั่นใส่นะกินก็ก็รสชาติก็ดีนะอ่าแล้วก็เห็นพวกลอดช่องลอดแช่งอะไรพวกนี้เนาะอ่าลอดช่องเขาก็เอาขนุนสุกไปไปใส่ด้วยก็หอมดีนะฮะหอมดีนะครับผม อ่า ผลสุกผลอ่อนนะผลอ่อนนำมาตำเป็น เป็นผักจิ้มอันนี้ก็ช่วยลดอาการท้องเสียนะฮะยางมี ใช้เป็นสารเคมีเคลือบวัตถุนำมาผสมกับยางไม้อื่นเพื่อทำตังดักนกได้อ๋อก็ยางยางขนุนก็มันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะเออมัน เอ่อเหนียวเนาะมาดักนกดักสัตว์ดักหนูโอ้สมัยก่อนผมเห็นผมเห็นเอ่อคนเฒ่าคนแก่เขาเอายางขนุนเนาะมาใส่ถาดเนาะเขายางขนุนเวลาเขาตัดขนุนเนี่ยเขายางมาเอ่อยางที่มันติดมีดนะฮะเขามาใส่ถาดใส่ ใส่ผ้าใส่กระดาษแล้วไปห้องไปดักหนูเนาะเออยางขนุนนะครับผม เออก็ดีขึ้นกันนะครับผม แล้วทีนี้มาดูสรรพคุณนะฮะ สรรพคุณของขนุน หรือบักมี่นะฮะ มีสรรพคุณหลายอย่างนะครับพี่น้องอืมสรรพคุณของขนุนกับบักมี่สรรพคุณหลายอย่าง หนึ่ง ช่วยลดความดันโลหิตโอ้โหช่วยลดความดันโลหิตเด้อ ขนุนนะครับสองช่วยป้องกันภาวะโลหิตจาง ขนุนช่วยป้องกันภาวะโลหิตจาง สามช่วยป้องกันมะเร็งหู ขนุนนี่ช่วยป้องกันมะเร็งด้วยนะฮะโอ้โหนะครับผม สี่ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ นี่ใคร ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณ ลักษณะแบบนี้ก็หมายความว่าคนที่ ผิวพรรณไม่ดีมาทานขนุนหรือว่าคนที่สายตาสั้นบำรุงสายตาโอ้นะ ช่วยบำรุงกระดูก ช่วยบำรุงประสาทสมอง ช่วยเสริมสร้างระบบการย่อยอาหาร ช่วยลดระดับความดัน ให้มีความสมดุล และช่วยแก้อาการกระหายน้ำโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ สุดยอดเลยสรรพคุณของขนุนนะฮะ อืมไม่น่าเชื่อจริงๆนะครับผมใครใครที่เคยทานขนุนก็โอเคนะฮะส่วนคุณ คุณค่าทางโภชนาการขนุนโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยฮะพลังงานแคลอรี่ก็เก้า เก้าจุดห้าพลังงานแคลอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรตน้ำตาลไขมัน เส้นใยโปรตีนวิตามิน A B C D ไม่ว่าจะเป็นธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียมไนโตรเจนมีหมดทุกอย่างเลยนะฮะมีหมดทุกอย่างเลย ธาตุฟอสแมงกานีส ธาตุเหล็กแคลเซียมวิตามิน A B C D นะครับผมธาตุฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธาตุโซเดียมธาตุสังกะสี มีหมดทุกอย่างเลยนะฮะสำหรับขนุน แต่อย่างหนึ่งนะครับผม ข้อควรระวังในการทานขนุนโอเคนะครับขนุนนี่มีผลดีและผลเสียนะฮะ ทุกอย่างถ้ามีมีผลดีมันต้องมีผลเสียนะผลเสียของการทานขนุนมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะอืมข้อควรระวังนะครับผม ห้ามทานขนุนร่วมกับน้ำผึ้ง อืมนะ ห้ามทานขนุนร่วมกับน้ำผึ้งนะเพราะจะทำให้เกิดการระคายเคือง ต่อระบบ ต่อกระเพาะอาหาร มีอาการบวมและปวดในกระเพาะอาหารอาการบวมที่ท้องอย่างรุนแรงอาจเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้โอ้โห จำไว้นะครับระวังนะฮะระวัง ระวังใครที่ทานขนุนห้ามทานกับน้ำผึ้งเด็ดขาดเลยนะฮะ อืม สอง ห้ามทานขนุนร่วมกับชา ชาก็คือน้ำชาเราแหละนะเออน้ำชาเนื่องจากขนุนและชาเป็นอาหารเย็น หากรับประทานร่วมกันร่างกายจะดูดซึมส่วนประกอบที่เย็นมากเกินไปซึ่งจะเพิ่มภาระให้กับ กระเพาะอาหาร ของร่างกายได้ง่ายและบางครั้งอาจทำให้เกิดการปวดท้องหรืออาการท้องร่วง และอาการไม่พึงประสงค์อื่นตามมาก็ได้โอ้โหชากับขนุนห้ามทานร่วมกันนะ เพราะว่าเย็นต่อเย็นนี่มันมันจะไปดูดซึมดูดูดซึม ของร้อนออกมาเยอะนะฮะอาจจะเกิดอาการหลายๆอย่างนะฮะ สาม ห้ามทานขนุนร่วมกับหัวไชเท้าอืม เพราะว่า ถ้าทานขนุนร่วมกับหัวไชเท้าอาจทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษซึ่งจะทำให้ผู้ป่วย มีอาการคลื่นไส้อาเจียนและปวดท้องได้เออ สี่ห้ามทานขนุนร่วมกับลำไยนะฮะเนื่องจากขนุนเป็นผลไม้ที่มีความเย็นในขณะที่ลำไยเป็นผลไม้ที่มีความอบอุ่น มีคุณลักษณะตรงข้ามกันหากนำมาทานร่วมกันอาจก่อให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ต่อร่างกายได้อืมของเย็นกับของร้อนห้ามทำร่วมกันห้ามทานร่วมกันนะครับ แล้วก็ต่อไปห้ามทาน ผู้ที่เป็นเบาหวานห้ามทานขนุน ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานไม่ควรทานขนุนเนื่องจากขนุนเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงจะทำให้อาการรุนแรง ให้จะทำให้อาการรุนแรงขึ้นและมีแนวโน้มที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานได้นะฮะ แล้วก็สุดท้าย ห้ามผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ทานขนุนเพราะอาจทำให้ร่างกายเกิดอาการแพ้ได้ง่ายโอเคนะฮะขนุนมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะฮะอืมข้อดีก็มีเยอะมากมายเลยฮะข้อเสียก็ โอ้โห นะฮะข้อควรระวังเลยนะครับผมใครที่ทานขนุนชอบทานขนุนของหวานๆนะห้ามทานกับน้ำผึ้งห้ามทานกับชา ห้ามทานกับหัวไชเท้าห้ามทานกับลำไย แล้วก็ พวกที่เป็นเบาหวานนะผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้อันนี้เขาไม่ให้ทานนะฮะอืมก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามันจะเกิดอันตรายโดยเฉพาะ ขนุนที่ทานกับน้ำผึ้งเนาะโอ้โห อืมอันตรายมากๆเลยนะครับผม โอเคนะครับผมมาถึง สุดท้ายแล้วนะฮะก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะฮะแล้วใครที่ชอบนะฮะใครที่ชอบทานขนุนหรือว่าใครที่ยังไม่รู้นะฮะว่าผลดีผลเสียของการทานขนุนเป็นแบบไหนนะฮะวันนี้บ้านองุ่น สวรรยาก็มาแนะนำให้ ทุกท่านนะครับได้รู้ได้ทราบแล้วก็เราก็ควรปฏิบัติตามหลักของอ่าที่เขาบอกมานะฮะว่าการทานขนุนเป็นแบบไหนนะแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าเราไปทาน ขนุนทานกับน้ำผึ้งก็เออมันก็อาจจะเป็นอย่างเขาว่าเนาะแต่ว่าเราก็หลีกเลี่ยงควรหลีกเลี่ยงนะฮะในการทานขนุนบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะหลีกเลี่ยงเสมอไปนะเราก็ต้อง เอาบ้างแต่ว่าไม่ให้ทานร่วมกันสิ่งไหนที่เขาแนะนำมาเราก็ปฏิบัติตามปฏิบัติตามคำ ตามคำที่เขาแนะนำมาด้วยนะครับผมแต่ว่าสุดยอดแต่ว่าถ้าถ้าเป็นผมนะเอาไปซุป เอาไปซุปบักมี่มันก็สุดยอดครับวันนี้ก็ว่าจะซุปบักมี่อยู่แล้วนะก็เลยมาทำคอนเทนต์เรื่องขนุนนะครับผมขอบคุณมากๆที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่รับฟังนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณครับ